สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูเงินบำนาญชราภาพที่ผู้ประกันตนฐานเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนก่อนรับบำนาญชราภาพอยู่ที่ เก้าพัน บาทจะได้รับนะคะ โดยไม่ต้องคำนวณนะคะ เพราะในคลิปนี้คำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์บำนาญชราภาพสำหรับสมาชิกที่ยังไม่เคยเข้ามาดูคลิปนะคะ เราก็จะได้ดูนะคะว่า หนึ่ง เราต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ไม่ว่าระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตามนะคะ มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะคะ ต่อมาเรามาดูอายุของการนำส่งประกันสังคม อายุเริ่มต้นนะคะ อายุน้อยที่สุดจะอยู่ที่ สิบห้า ปี มากที่สุดจะอยู่ที่ หกสิบ ปี หรือมากกว่าหากยังคงเป็นผู้ประกันตนนะคะ นับปีที่รับบำนาญน้อยที่สุดก็จะเป็น สิบห้า ปี นับปีที่รับบำนาญมากที่สุดก็จะเป็น สี่สิบห้า ปี ถ้าทำงานตั้งแต่ สิบห้า ถึง หกสิบ ปีนะคะ นับปีที่รับบำนาญกรณีที่ทำงานจนถึง หกสิบห้า ปี ก็จะเท่ากับ ห้าสิบ ปีที่นำส่งประกันสังคมนะคะ ต่อมาเรามาดูสิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับการคำนวณเงินชราภาพนะคะ ฐานเงินเดือน หกสิบ เดือนย้อนหลังก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปตรวจสอบที่ฐานข้อมูลของเว็บไซต์ประกันสังคมได้นะคะ หรือถ้าไม่แน่ใจสูตรในการคำนวณ เราสามารถย้อนคลิปไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ ว่ามีการคำนวณฐานเงินเดือน หกสิบ เดือนย้อนหลังอย่างไรนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพนะคะ อัตราร้อยละเราจะเริ่มนับที่อัตราร้อยละยี่สิบ เมื่อเราส่ง สิบห้า ปีนะคะ แล้วก็จะบวกเพิ่มปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีนะคะ ตามที่เราส่งประกันสังคม ซึ่งรายละเอียดการคิดอัตราร้อยละและตารางอัตราร้อยละ สามารถดูได้ที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ ต่อมาเราก็มาดูเงินบำนาญชราภาพที่ผู้ประกันตนฐานเงินเดือน เก้าพัน บาทจะได้รับกันเลยนะคะ โดยกองทุนชราภาพนี้จะเริ่มนับปีหรือเดือนที่นำส่งในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ในกรณีที่เราส่งประกันสังคมมาแล้ว สิบห้า ปี เราก็จะได้รับเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ส่งมาแล้ว ยี่สิบ ปีก็ได้รับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนนะคะ ส่งมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีก็ได้รับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ส่งมาแล้ว สามสิบ ปีก็เท่ากับ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือน ส่งมาแล้ว สามสิบห้า ปีเท่ากับ สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือน ส่งมาแล้ว สี่สิบ ปีนะคะ เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน ส่งมาแล้ว สี่สิบห้า ปีเท่ากับ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ส่งมาแล้ว ห้าสิบ ปีก็เท่ากับ หกพันห้ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือนนะคะ ตารางนี้นะคะก็ได้คำนวณมาให้แล้วสำหรับผู้ประกันตนที่ฐานเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือน สุดท้ายก่อนรับบำนาญชราภาพอยู่ที่ เก้าพัน นะคะ ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ตามตารางนี้นะคะสำหรับปีอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงนะคะ ก็สามารถดูตารางนี้ได้นะคะว่าจะได้รับเงินบำนาญเมื่อเกษียณอายุไปเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ